ไป ลงเลย
อยากไปต่างประเทศค่ะ
มาหาคุณลิลลี่ค่ะ
คุณลิลลี่อยู่นี่ค่ะ เชิญจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อยากไปต่างประเทศค่ะ
ไปพรุ่งนี้เลยได้ไหมคะ
เด็กพวกนี้ เรื่องเอกสาร ฉันจะคิดเป็นเงินให้หนักใจ
เอกสารนี้ไปได้ทั่วโลกเลยใช่ไหมคะ
หนูจะไปไหนล่ะจ๊ะ เอกสารคุณครูมีให้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าหนูจะไปตั้งแต่ 12 ปันนา หรือว่าหนูจะไปทั่วโลก หนูอยากไปไหน ครูพาหนูไปได้หมดเลยค่ะ ครูการันตี นี่จ้ะเอกสารที่ครูมีให้